ที่ไลฟ์ใน IG ของกับพี่กับน้องนัทนี่คือ คิดไหมว่าตอนแรกใครจะแพ้ชนะ แล้วพอรู้ผลแบบตกใจไหมอะไรอย่างงี้
คือไม่ได้คิด คืออันแรกอะคำถามแรกก่อน ไม่ได้คิดว่าใครจะชนะหรือแพ้ แต่ว่าเราคิดกันว่าชนะจะขออะไรดีนะชนะจะขออะไรดีนะอะไรอย่างเงี้ย แล้ว ก็ไม่ได้แบบไม่ได้อยากชนะ แล้วก็
อืม
ไม่ได้อยากแพ้ไม่ได้อยากชนะหมายถึงว่าเราไม่ได้คิดว่าเราจะชนะหรือแพ้แต่เราคิดว่าเราสนุกอะเราคิดว่าเราอยากหาอะไรเล่นกับนัทแล้วก็เล่นอันนี้กันไหมแล้วก็มาขออะไรก็ได้อย่างหนึ่งดีห้ามปฏิเสธเด็ดขาดอะไรเงี้ยแล้วก็นัทก็โอเคแล้วก็เลยหาอะไรมาทำให้ทุกคนแบบได้เล่นด้วยกันได้แบบเหมือนมีส่วนร่วมเล่นด้วยกันด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็ สิ่งที่ ใครขอนะสมมติเมื่อแม็กชนะใช่ไหมแม็กก็ขอได้อย่างหนึ่ง
อือฮึ
แล้วแม็กขอไป ที่ขอไปนอนบ้านนาใช่ไหมแล้ว ก็รู้สึกว่ามันก็ทำให้หลายๆอย่าง มันจะดีขึ้นด้วยใช่ไหมหมายถึงเรื่อง ความ ความแบบความเชื่อใจกันอะไรกับนั้นก็สนิทกันมากขึ้นมากขึ้นมันก็ส่งผลดีต่อหลายๆอย่างแม็กก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ได้ เหนือบ่ากว่าแรงอะไรที่จะไปนอนบ้านนัดอะไรอย่างเงี้ยเก็ตไหม
อืมอืม
แบบว่าอย่างน้อยก็สมมติอีกวันนึงมีงานอ่ะตอนเช้าจะได้มาทำงานพร้อมกันอะไรอย่างเงี้ยได้
กระชับสัมพันธ์
ใช่
ไมตรี
ไมตรีใช่ไมตรีใจไมตรีจิต
อืมโอเค
แต่อาจจะมีกิจกรรมสนุกๆกันด้วยเผื่อเราจะได้แบบอัดมาโชว์เพื่อนๆให้ นัดบอกว่าให้มามีมามีมามาหึงหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
รอเลยค่ะทุกคนแบบว่ารอดูหลักฐานเลย
<laughs>